นะครับก็อยู่ใน ข้างในนี้ก็จะเป็นอัฐิธาตุของท่านนะครับ ที่ผมเคยเอาลงไปแล้วนะครับที่อยู่ภายในนี้ก็จะมีเกศาธาตุและก็อัฐิธาตุที่ได้แปรสภาพกลายเป็นพระธาตุก็คือเป็นอ่าเป็นเป็นแก้วนะครับเป็นแก้วเป็น สีออก เลื่อมนะครับเลื่อมมันเงานะครับคือมีความสวยงามมาก ขนาดเส้นผมนะยังกลายเป็นพระธาตุเลยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเรามากราบสักการะบูชา อัฐิธาตุของหลวงปู่จวนกันนะครับ แล้วก็ มาดูความสวยสดและงดงามภายใน เจดีย์ของพระอาจารย์จวนหรือหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐ นะครับ นี่ก็เป็นรูปเหมือนครับหรือรูปหล่อของท่านก่อนที่เราจะลงไปดูเจ